พามาดูที่เท็กซัสหน่อยนะครับ เอลซาวาดอร์ มีวางแผนเรียบร้อยครับ ตอนนี้จะเปิดสถานทูต Embassy แห่งที่ 2 นะ เราเรียก Bitcoin Embassy หลังจากแห่งแรกเปิดไปแล้วที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่ลูกาโนสวิตเซอร์แลนด์ แห่งแรกเรียกBitcoin Embassy นะครับของเอลซาวาดอร์ ล่าสุดครับ คุยกับรัฐบาลท้องถิ่นของเท็กซัสนะครับ เปิดอีกสาขาหนึ่งครับ ก็เป็นBitcoin Embassy นะครับของเท็กซัสเลยนะ เพราะว่ารัฐเท็กซัสเนี่ยก็เป็นรัฐที่เขาเรียกว่าอะไร pro Bitcoin อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการร่วมทุนเนี่ยอันเนี้ยนะฮะ สูงมากเลยนะ ตัวเลขก็commercial exchange นะครับ ก็คือคล้ายๆจะทำเป็นเปิดเป็นศูนย์ commercial exchange economic exchange project ต่างๆเนี่ย แล้วก็มูลค่าสูงกว่านี่นับยังไงวะเนี่ย 1,244 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ดอลลาร์ด้วยนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นข่าวที่ดีนะครับ เป็น adoption หนึ่งของ Bitcoin ที่เอลซาวาดอร์ก็เปิดสาขา 2 แล้วสำหรับ Bitcoin Embassy โอเค ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่า CPI เมื่อวานเนี่ย จะไปส่งปฏิกิริยาบางอย่างนะครับกับ ตลาด Bitcoin บ้างแหละนะครับ 1 คือเรื่องเทรด 2 คืออะไรรู้ไหมครับ 2 คือเมื่อวานฮะเป็นวันที่คือวันที่ 13 นะไม่ใช่ 14 รายงานวันที่ 14 นะวันที่ 13 เนี่ย เป็นวัน ที่มีการถอนมากที่สุดใหญ่เป็นอันดับ 3 เลยนะในรอบปีนะของ Bitcoin ออกจาก Exchange นะครับ โดยที่มูลค่าการถอน Bitcoin ออกจาก Exchange เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ โทษที คิดว่าใหญ่เป็นอันดับถือว่าใหญ่เป็นอันดับ 3 นะครับของ record ที่ผ่านมาสำหรับปีที่แล้วนะครับ มันบ่งบอกถึงอะไรเพื่อนๆ มันบ่งบอกถึงว่า กูเบื่อแล้วไง ไม่อยากเทรดละ <laughs> เข้าใจปะคือคนเริ่มเบื่อแล้วหรือเปล่านะครับว่าเฮ้ยไม่อยากจะไปเก็บ ไม่อยากจะเอาตังค์เก็บใน Exchange ละ ช่วงนี้งดเทรดว่ะ ไปดูซีรีส์เกาหลีดีกว่านะก็เริ่มถอนออกจาก Exchange ไปเก็บใน Wallet ตัวเองใน Hardware Wallet อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ชัดเจนนะแท่งเนี้ยอันดับ 3 นะ 1 2 3 ก็ น่าจะสิ น่าสนใจนะครับว่าภาพอย่างนี้จะเดายังไงได้บ้างนะสำหรับ Bitcoin ที่ไหลออกจาก Exchange ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น ถือว่าใหญ่เป็นอันดับ 3 จาก record ที่ผ่านมาทั้งปีเลยนะครับ โอเค พามาดู Ordinal Gain หน่อยนะครับ Ordinal Gain Momentum นะครับ Ordinal คืออะไร คือไอ้โปรเจกต์ที่ไปทำพวกNFT หรือพวก Smart Contract ใน Bitcoin เป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าไอ้ตัว Bitcoin เนี่ยเขาก็มี Smart Contract นะเขาเขียนได้นะเขามี Smart Contract ไม่ใช่ว่า Ethereum เขียนได้คนเดียวนะ แล้วหลายคนก็บอกว่าสนับสนุนงั้น Bitcoin ก็ควรจะต้องมาทำ Smart Contract โน่นนี่นั่นสินะฮะ ก็อย่างที่เรารู้อะถ้าเราไปคุยใน Bitcoin Maxi ทั้งหลายเนี่ย Bitcoin มันถูกคิดมาเป็นเงินนะ มันไม่ได้ถูกคิดมาเป็นsmart contract transaction อะไรจริง ๆทำได้นะ แต่พอทำได้เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆ even คำว่า smart contract เนี่ยก็ถูกใช้กับ Bitcoin เป็นอันแรกนะ ไม่ใช่ใช้กับ Ethereum นะฮะHal Finney มั้งที่เป็นคนพูดคนแรกมั้งผมจำไม่ได้ใครพูดคนแรก แต่เอาเป็นว่า Bitcoin เนี่ยเขาก็เขียน smart contract ได้ เอางั้นเถอะนะฮะแต่ที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีใครไปทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ Ordinal เนี่ยที่ไปเขียนพวก smart contract เนี่ยทำ NFT อะไรบน Bitcoin แล้วหลายคนก็สนับสนุนนะ ตอนนี้เสียงก็เลยแตกออกเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็น Bitcoin Maxi จ๋าๆเลยบอกว่า เฮ้ย Bitcoin มันเกิดมาเป็นเงิน จะเอามาทำทำไมไอ้พวกเนี้ยมันรก chain นะ มันทำให้ข้อมูลนู่นนี่นั่นเปล่าๆ จะเอาพวก NFT อะไรมาเก็บบน Bitcoin Chain ทำไมนะฮะ ก็ คัดค้านนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าอยากเห็น Bitcoin มี adoption กับเขาบ้างนะฮะ เพราะว่า Ethereum ทำได้เราก็ต้องทำได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ละตอนนี้ปั่นกันมั่วเลยนะ แต่จริงๆ ส่วนตัวผมค่อนข้างเอนไปทางแบบยังไม่ต้องใส่อะไรเหอะนะ ไอ้พวกอย่างเงี้ยหน้าที่เนี้ยให้ทาง Ethereum เขาไปทำเหอะนะ อย่าไปยุ่งเลย Bitcoin ถ้าอยากจะเป็นเงินก็ไปเป็นเงินให้มันสมใจนะครับ แต่ถ้า Bitcoin มายุ่งกับอย่างอื่นเนี่ย มัน ไม่ค่อยดีไง เดี๋ยวมันผิดพลาดขึ้นมา มันจะไปกระทบอะไรบางอย่างกับไอ้ส่วนที่มันต้องเป็น sound money นะ อะไรแบบเนี้ยนะครับ หลายคนบอกก็ไม่ห่วงแต่อยากให้มันมีอะไรแบบเนี้ยก็ อ่ะว่าไปแล้วกัน แต่ว่าเมื่อวานโมเมนตัมOrdinal ก็ดูเหมือนจะได้เปรียบขึ้นมานะ ได้ gain ขึ้นมา แล้วก็มี NFT mint ขึ้นมาเนี่ยประมาณตั้ง 76,000 NFT minted to Bitcoin เลยนะฮะ